ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ วันนี้ก็ มาทำเครื่องมือนะครับสำหรับสวิตช์โช้ค Zx สิบ นะครับโช้ค Zx สิบ ก็ ปกติถอดฝาถอดอะไรก็ทุกคนก็ถอดเป็นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวถอดหลอดวาล์วด้านใน ถ้าเกิดว่าโช้ค Zx สิบ เราถอดมาแล้ว แล้วเราถอดฝาเสร็จปุ๊บแล้วลองกดแกนอ่ะ แล้วมันขึ้นลงขึ้นลงปกติ อันนี้เดี๋ยวทางคลิปให้ดูอีกรอบ ก็แสดงว่าชุด วาล์วตรงเนี้ยกับไอตัว pressure ในเนี้ยมันยังปกติอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าลองกดแล้วแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย หรือขึ้นน้อยหรือว่าช่วยแล้วไม่ขึ้นเลยดึงดึงที่ดึงหน่อยอะไรเงี้ย ก็ตรงเนี้ยจะต้อง service ที่ศูนย์เลยนะครับ ข้างนอกก็มีทำนะครับก็แล้วแต่แต่ส่วนถ่ายน้ำมันเครื่องไอ้ถ่ายถ่ายน้ำมันโช้คเนี่ยเปลี่ยนซีลเนี่ยตรงเนี้ย ต้องถอดวาล์วด้วยนะเนี่ยต้องถอดวาล์วด้วย ไม่งั้นน้ำมันออกไม่หมดไม่สะอาดนะครับ นี่ตัวถอดวาล์วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะซีนซีเอ่อดุนเป็นอย่างนี้ ให้เป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้แกนในที่ผมบอกมันตั้งแนวแนวตั้งใช่ไหมมันมีบ่าเห็นไหมมันมีบ่า บ่าเนี่ยคุณก็ต้อง ทำเสียบเข้าไปเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็บิดออก ตรงเนี้ยมันใช้แรงไม่เยอะหรอกเพราะอยู่ข้างในนะครับ บิดออก แต่ตรงนี้ที่ทำเนี่ยก็คือมีบ่าประคองกลางเห็นนะมีบ่าประคองกลาง มีเขี้ยวข้าง อันนี้ซีลมือไปก่อนทำแบบ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวทำขายอีกทีนะครับ ใครสนใจสั่งได้ผมก็งงซะตั้งนานนะครับนี่เครื่องมือพิเศษ ก็ขอบคุณพี่ๆที่บอกมานะครับก็อยากได้ก็บอกนะครับ อันนี้ก็รู้แล้วครับ ส่วนตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ที่ไปถอดโช้คมาแล้วก็ทำโช้คบ่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นวาล์วมันนี่นะครับ ที่ต้องถอดวาล์ว นี่ครับถอดออกมา โอเค ได้เรื่องรอรถมาบ่ายโมง